อย่าอย่ากดกล้องดิ เอาเอาออกจากนี้มาถ่ายเลย
ไม่ต้องยาว
โอ้โหนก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 มันไล่นกมันไล่นก กดถ่ายกดถ่าย
ไม่ต้องอย่าทำแบบนี้ละ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยถอย
มันไล่นกมันไล่นก
เฮ้ยพ่อพ่อถอด ถอดถอด
ไม่ต้องถอดไม่ต้อง
ไม่ให้ใช้
เดี๋ยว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 มันกำลังไล่นก
ปล่อยมือ
ดูดูดูไล่นก
มันจะ เป็นเหรอ
เอาหน้ากากออก หันหน้ามาแบบ ถ่ายช้างพูดด้วย
ถ่ายช้างนะครับ
ไหนชี้
นู่น
ตังถ่ายภาพนิ่งเลยแบบ
ไม่จะถ่ายวีดีโอ